สวัสดีครับพบกับผมในช่อง TEAM 2831นะครับผมแล้วทุกท่านก็อยู่ในเกม World of Tanks นะครับผมโอ้เย่มา เราก็กลับมาเล่นอีกแล้วนะ หลังจาก <laughs> ที่เราไม่ได้ทำกับเกมนี้เลย มัวแต่ไปทำ Call of Duty อย่างเดียวเลยฮะ โอเคเราก็กลับมาเล่นด้วยกันนะ และ gameplay ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือโหมด แรงโน้มถ่วงนะครับผมเป็นโหมดอวกาศนะ ไร้ศูนย์บรรยากาศอะเอาง่ายๆรถถังเรานี่คือบินว่อนเลยนะผมไปเล่นหลายรอบแล้วโอ้สนุกมากโหมดนี้โอเคเราเดี๋ยวมัวแต่เสียเวลาไปลุยกันเลยฝ่า ซึ่ง แบบนี้รถถังเราจะมีความสามารถพิเศษก็คือการบินหรือ jetpack นะครับผมความสามารถพิเศษของมัน เนี่ย ไอพ่น นะครับผม แต่ก็จะมีรถถังบางประเภทที่ไม่สามารถใช้ได้ก็คือรถถังหนัก นะครับผมอย่างเช่น tier อย่างเช่น Tiger ซึ่งเป็น tier 7อันนี้ผมก็งงเหมือนกันทำไมใช้ไม่ได้ทั้งที่มันเป็นรถถังขนาดกลางนะครับผม อันนี้คือรถถังหนักเลยอันนี้เกาะหนักของอังกฤษนะผมเพิ่งปลดล็อกมาได้นานละ เอ้ยเพิ่งไม่ได้เดี๋ยวต้องบอกว่าปลดล็อกนานแล้วนะครับผมโอเคเราไปลุยกันเลยฝ่ากับคันนี้ ติ๊กต๊อกติ๊ก ต๊อก ติ๊ก ต๊อก ไป ถึงเวลาลุยกันแล้วโอเคลุยกันเลยลุยกันเลยอยากสู้อยากสู้ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะร้อย เหรอไม่โดน แต่เราวิ่งช้าไปหน่อย เดี๋ยวมันไปด้านนู้นแล้วมันไปด้านนู้นแล้วเร็วเร็วเร็วรีบไปข้าม โอ้เดี๋ยวบินอย่างนี้เลยเหรอ น่าจะเอาอีกคันหนึ่งมาเนี่ยโอ้ย เฮ้ยได้เราได้ damage เราได้ damage เรายิงโดนมันแล้วหนึ่งรอบ โอ้ยไม่โดนได้ไง เดี๋ยวเมื่อกี้นี้กระสุนวิ่งเข้าไปหามันเลยนะ เอาอีกดอก มันรอดไป ไง M6 สวัสดีครับ M6 เลือด 1,000 เลยเหรอจ๊ะมานี่มาดวลกับเราหน่อยมา ไหนดิ Panther หนีไปไหน อุ้ย M4 M4 เชียร์แมน ยิงเข้าแบบจังๆ เดี๋ยวเองจะล่อเราไปอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่เป็นไรเราก่อนนะ เราก่อนนะประมาณ อุ้ย ดันขึ้น นี่หัวหลุดเลย เรียบร้อยชนะ เราได้ชัยชนะแล้ว
แต่ว่า ตัวเองจะต้อง
โอ้ยเราสร้างความเสียหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้นี่ผมเล่นกำลังจะปลดรถถังคันนี้อยู่นะรออยู่เนี่ย อ้าวทำไมเราโดนหักเงินนะโอ้ย ไม่เป็นไรค่อยเก็บเงินใหม่ก็ได้เรามีเงินเยอะ
แต่ดูทั่วไป
แม่ได้ที่สองโหสุดยอด นี่ดีนะที่ผมมีงบทุนโคตรเยอะเลย900,000 กว่าโอเค ก็นะคนเราไม่ใช่สายเติมนี่นะ อันนี้ก็ดูยาวๆไปเลยผมจะไม่มีการตัดนะ จะไม่มีการตัดอะไรใดๆเลยทั้งสิ้น ถ้าผมโดนยิงตายก็น่ะแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ คลิปนี้ผมจะไม่มีการตัดออกอะไรเลยทั้งสิ้น เสียงเกมดังกันไปเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอปรับแป๊บนะ นี่ไม่ใช่ดิมีความไว ปรับกันแบบสดๆร้อนๆตรงนี้แหละ โอเค โอเคนะน่าจะเสียงผมน่าจะดังแล้วมั้ง เนื่องจากผมไม่มีไมค์ผมพูดแบบ แหกปากเลยก็ได้ ไปเจ้า โหยยิงไม่ได้ ภูเขาบัง โอ๊ยไม่โดน Hello ไปไหน US เอ้ย SU 100 SU 100อันนี้ เป็นรถถังอัตราจรที่ยิงแรงมากของรัสเซีย เฮ้ยเรียกรัสเซียไม่ได้ต้องเรียกว่าโซเวียต ตีนะครับแตก ไงเพื่อน เรียบร้อยแตก โดน KV2 ยิงแตกไปเพื่อน ไปไหน ไปไหนเองเนี่ยศัตรูตัวฉกาจของเราเลยนะเพื่อน เองอะตัวฉกาจเลยชอบยิงเราตายบ่อยๆมานี่มาดวลกับเราหน่อยมา ดวลกับเราหน่อยมา มาสู้กับเราหน่อยมา นี่แตก บอกเลยว่าแตก เฮ้ยเอเลี่ยนเหรอเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนั่นแหละเพื่อนดีมาก ดีแล้วไม่ตายไม่งั้นเราเหลือกันแค่2คนนะเฮ้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นไรหรอกเพื่อนเราเยอะอยู่900กว่าเนี่ย แต่รถถังผมมันเป็นรถถังเกาะหนาด้วย เดี๋ยวยิงไม่โดนเฉย ฮัลโหล ฮัลโหลเอาโดนเกาะได้ไง ยิงไม่เข้าได้ไงถ้างั้น กระสุนเจาะเกราะแรงสูง เอาไปกิน ไม่โดนไม่เป็นไร ขอคิวขอคิวอย่าแย่งคิว ไม่ได้อะมันไม่ตายมันไม่ใช่กระสุนอันนี้
คะจะทำยังไง
ไอ้กระสุนเจาะเกราะแรงสูงของผมเนี่ยมันยิงไม่ตายภายในนัดเดียวต้องกระสุนอันนี้
ได้นะคะ
AP เนี่ยแรงสุด
ว่าไอ้นั่นจะปิดนะ จะเอายังไงดีนะ ได้เลย ดังนั้นขอเรือให้กับผู้ชาย ไม่อยากให้
โอเค ถือว่าเราสร้างความเสียหายได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแถมจัดการไม่ได้2คันนะ
ฝากด้วยกันบ้างแก้ไขแบบที่ขอที่อยู่กับตัวทั้งหมดด้วยนะคะโอ้โห ไม่รู้เลยว่าใบหน้าตอนนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว
ได้ที่เท่าไหร่ ที่3 โอเคก็ยังดี
ก็ได้ งั้นน่าสนใจถ้างั้นนาวิรบกวนขอแบบฝึก
ชนหมักหน่อยเพื่อน
ต้องการรอว่าหลังจากไปถึงที่เมืองรูปลักษณ์จะเป็นแบบไหนกัน
เปลี่ยนมั่งดีกว่าไปรถถังคันอื่นดีกว่า
เรา
คันอื่นผมอาจจะตายเยอะหน่อยนะเพราะว่า
ไปด้วยความฝันและความหวังและ
ผม เป็นคนที่ชอบเล่นรถถังเกาะหนาซึ่ง รถถังที่ผมจะเล่นคือคันเนี้ยมันเกาะบางมากซึ่งผมโดนยิงตายโคตรง่ายเลยโคตรบ่อยอ่ะ
แหมเกม RV ใหม่ล่าสุดเนี่ยสุดยอดแฮะอย่างไรความคับคั่งที่เต็มไปด้วยแท่งไฟและ
T49 จัดไปรถถังสัญชาติอเมริกัน
ว่าเมืองก็น่าจะมีความไฟอยู่แล้วแต่ก็อีกหนู นี่แล้วก็ใครก็เสียงใหญ่มาแล้วหนูตัวคนเดียวเหรอ พูดจาเสียมารยาทเลยนะหาว่า
เอ้ย T46 อยากได้ว่ะแต่ว่าเราไม่มีตังค์ แล้วเราก็เล่นแบบไม่เติม โทรศัพท์ร้อนเกินไปก็ไม่แปลกใจ ฟิว บินไม่ถึง
จะบอกว่า
โทรศัพท์ร้อนเกินไปเหรอ
สามารถ
ก็ปิดสัญญาณ Wi-Fi กันแล้วกันเพราะว่าผมเปิดให้เครื่องหนึ่งเอ้าปิดแล้วนี่
ไม่ดีเลยไม่ถึงว่าไป
โอ้โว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 ้
เรื่องกลยุทธ์บอกว่ามันไม่ได้
เฮ้ยเป็นไปได้ไงปืนเราตั้งใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยว ชนก่อน ขอให้ reload ให้เสร็จรีบ reload ให้เสร็จรีบ reload ให้เสร็จ
เอ๊ะไม่ใช่อะไรนะ แต่ว่าแม้จะเป็นเรื่องนั้นก็ไม่รู้จัก
ไม่ตก เฮ้ยไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันอยู่ข้างบนเราจะลงไปยิงเอ๊ะเราจะขึ้นไปยิงยังไงดีฮะ โอ้ย เฮ้ย yo what's up ไปไหนแล้วเนี่ย รอกูแป๊บ เดี๋ยวไป say hi โอ้ย ไม่ไหวละกูชักจะเริ่มไม่ไหวกับมึงละ เอาไปเลย500จัดไปไหม ฟิว แน่ <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย ดันบินไปให้มันยิงโอ้ อุ้ยปืนค้างอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นนะ
เออนั่นแหละยิงไปรถถังอัศจร อุ้ยโอ้ย481เรามาดูเพื่อนเล่นมั้งไอ้ฟ้าเหลือคันเดียวแล้วเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยนะเพื่อน เพราะปืนเองก็หมุนไม่ได้ด้วย ตายตายแน่ๆอุ้ยก็เอาร้อย
แน่
มองเทงแน่มองเทงแน่ๆเลยนั่นไงว่าแล้ว
นี้สั่งสอนนะคะต้องธนูมันก่อนธรรมดาแม้จะเป็นมือใหม่
โถ่เว้ย ดันบินไปให้มันยิงสวยนี่ครับ สร้าง damage ไปแค่600ฝ่ายเองอ่ะ
ของได้ล่ะ นี่ก็ระวังปืนก็เป็นของเด็กเล่นไงล่ะค่ะ
อ๋อโดนหักเงิน 6,000 ไม่เป็นไร
หรือ
เรามีเงินเยอะ
หมายความว่าอ่อนแอสุดๆ
เอาอันนี้มั่งไอ้ฝ่ายิงทีละ3 นัดอันนี้มันแน่
ชัยชนะ
มันแน่ๆเลย
อ่อนแอ แล้วสิ เดี๋ยวไม่คุ้นแล้วกำลังของฉันนะ เราจะ เขาจะหนีจากทั้งติดเลย ปืนนั้นจะใหญ่กว่าตัวที่อ่อนแอที่สุด
เดินหน้าไปกันเลยดีฝ่า เฮ้ยเพื่อนใช้คันนั้นจริงดิ reload กระสุนโคตรช้าเลยนะ เฮ้ยแต่มันยิงแรงมันได้เปรียบตรงที่มันยิงแรงเนี่ยแหละเพราะว่าปืนมันเป็นปืนใหญ่ขนาด152 มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นปืนที่ยิงแรงนะสมัยก่อน โอ้ย โอ้ยมาจากอนิเมะเรื่องรถถังไงวะเนี่ยฮะรถถังยิงได้เนี่ย โบ๊ะหนึ่งที โบ๊ะสองทีไม่โดนบินมั่ง จะทำอะไรยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนนะจ๊ะ โอ้ย my god มันหนีไม่ได้อ้าวอุ้ยเอา อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปล่อยปล่อย <laughs> ปล่อยผมไปอย่ายิงผม บินแล้วเด้อ นี่ไงยิงฝาอากาศอะครับ ยิง เอาอีกสักนัดเอาอีกสักนัดเอาอีกสักนัด reload ให้เสร็จ reload ให้เสร็จ โอ้ยเว็บ ไปไหน ไปไหน <laughs> โดน IS เฮ้ย ISU 52ยิงแตกโอ้ย แต่อย่างน้อยก็ปิดชีพคาอากาศนะครับหลอยคาอากาศเลยอ่ะ โอ้ย ไหนเดินเพื่อนสิ เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บได้หนึ่งตายไม่เสียชาตินะเพื่อน เฮ้ยยิงเฮ้ยโอ้โหไม่แม่นเลยอ่ะ โอ้โห502โอ้ย อุ้ยลอยคาอากาศ เพื่อนเราก็ยิงแม่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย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 ซากศพเพื่อนเรา จะสู้ไหวไหมเนี่ยเลือดเหลือแค่4เองนะเพื่อนระวังจะโดนยิงคาอากาศล่ะ สักพักโดดไปโดดมาโบ๊ะเรียบร้อยเลยนะเฮ้ย อ้าวเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ไปซะแล้วเพื่อน <laughs> เพ่นทันที โอ้โห 44เรียบร้อยแตก เรียบร้อยหัวหลุด <laughs> หัวบินไปไกลๆเลยอ่ะ สร้างความเสียหายไป700ทำลายไป1โอเคก็ใช้ได้ แต่เงินของเราเนี่ยแหละโดนหัก 4,000 ไม่เป็นไรโอเคมีงบประมาณสูง
จะว่าไป วันนี้เป็นตอนกลางคืน ตรงนั้น
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งเอารถถังคันอื่นมั่งเนี่ยการ
ไม่ใช่แผนการที่จะมา
ไทช รถถังสัญชาติญี่ปุ่น ไอ้แต่นี่ยิงไวฝ่าคันเมื่อกี้นะ แต่จะ reload กระสุนช้าตอนนัดสุดท้าย ถ้ายิงครบ3นัด ไอ้3นัดที่ยิงปุ๊บมันจะ reload 1วิ พอ reload เสร็จพอยิงครบ3นัดมันจะ reload 10นาทีอันนี้ก็พอสู้ได้นะ10วิ10วิเหมือนกัน3 2 1เซต โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งมาโคตรเยอะเลยเยอะแค่ อุ้ยขอโทษครับ <laughs> โอ้ยถอยก่อนเลยเดี๋ยวจะพุน ค่อยๆเล่นเรียงตัวเลยกันนะ T45 เอ้ย 45P 45T อยู่ไหนนั่น 1 2 3เต็มสูบ <laughs> เต็มกระเป๋ว <laughs> เต็มกระเป๋วเลย อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งเรียบร้อยเลยนะเฮ้ยขออีกนัดหนึ่งไปหวันเลยนะ เอานี่แล้วกันนะยิงงั้นไม่ได้กูขอไอ้นี่กันเลยกัน T49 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 ครับสวัสดี โอ้โหโอ้โหเห็นเพื่อนอย่างนี้แล้วไปดีฝ่า อ้าว200ฝ่าโอ้ยหนีแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วเร่งเครื่องไปไปไปอย่าโอ้ยมันมาซ้ำ <laughs> แต่เรียบร้อยเลยโอ้ย อุ้ยแต่ว่าเพื่อนเราสู้จนสุดตัวเลยว่ะ เฉียวไปนิดเดียว อุ้ยโอ้มันไม่ยิงแรงจังเลยวะ ทำไมตอนเรายิงมันไม่แรงขนาดนี้วะเนี่ยสงสัยต้องจดจ่อเนาะ ต้องยิงแบบจดจ่อไปเลย เงียบ อ้าว เดี๋ยวเพื่อนด้านสร้างด้านข้างเข้าข้างเข้าอุ้ยหลบได้ แต่ก็คงไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ตาย นั่นไง เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเลย
ที่เป็นสาวสวยของจริงใช่ไหมล่ะ สาว
สร้างความเสียหายไปแค่800ฝ่าทำลายรถถังไปได้1คันโอเค ก็ยังดี
ไม่อยากคนจริงนะไม่ว่าอันไหนก็เป็นความผิดพลาดที่ห่วยที่สุดเลยล่ะ
โอเคมาเรามาปิดคลิปดีฝ่า
ได้ก็คง
ปิดคลิปกับรถถังคันนี้อีกรอบหนึ่ง
เอาล่ะ
เฮ้ยจะเอาคันนี้หรือคันนี้ดีเอาไงดีเอาคันไหนดีเอาคันไหนดีกัน
skill โจมตี
เอาเฮ้ยรถถังหาย
เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีไปยังจุดอ่อน
เอาคันนี้ก็ได้มาเลยมา แมปสุดท้ายละมา <laughs> เหนื่อย <laughs> เหนื่อยกับการพูด Yes sir Yes sir โจมตีใช่ไหมนั้นจัดไป <laughs> เราไปตรงนู้นนี่ฝ่า มาแล้วมาไปนู่นกันไปนู่นกันสงสัยน่าจะมันตรงเนี้ยแหละ ก่อนจบคลิปขอปิดให้ได้สัก2ตัวก็ยังดีนะ เป็น เอาไททันเลยนะเพื่อน หุ้ยเต็มคาราเบล เต็มคาราเบล เต็มสูบไหมไม่เต็มโอ้ย reload ช้าไปหน่อยแค่2วิ หนึ่ง เรียบร้อยแตก <laughs> โดนเพื่อนเราเก็บ เฮ้ยเดี๋ยวจะเก็บ1ตัวไม่ได้เลยเหรอ ขอสัก1ตัวไม่ได้เหรอ หิวคิวอ่ะ อู้ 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 กระสุนสะท้อนเฉย ถอยก่อน หนึ่ง สอง สาม อุ้ยลอยไปติดตึก เอ้ยไปไหน รอตูด้วย รอผมด้วยเรียบร้อยแตก <laughs> ขอได้1คันขอให้ได้1คัน อ๋ออยู่ในนั้นอ้าวแตก เพื่อนไม่เนาะเอ้ยแต่อย่างน้อยเพื่อนเราก็กำจัดได้หนึ่งตัวฮัลโหล โล หัวล้อเฉย อ้าวเข้าไปแล้วหนึ่ง ไม่น่ารอดแฮะ
เกิดจากอุปกรณ์เลยล่ะ
ฮัลโหล my friend <laughs> เก็บได้แล้ว ยิงซ้ำ <laughs> โอเค โอ้ยสร้างระเบียบไปได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> โอเค ได้เงินคืนมา 3,000 เองเหรอโอ้ย ได้ที่3โอเค
ยังไงก็พยายามดีๆเลยสินะ
โอเค ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ เหนื่อยโอ้ย
ไม่ถามหรอกมานี่
โอ้ยก็มันดิ ชอบนะ ผมชอบนะไอ้หมวดอย่างเงี้ยทำให้ผมคิวได้เยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบกับ map เนี้ย map ปกติ โอ้ย ผม ฝ่าจะฆ่าได้โคตรยากเลย ต้องวิ่งไปนู่นนี่นั่น อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย บินไป ยิงหัวแม่งเลย จบ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
นั้นอยู่นะ